គឺសម្បល់បងប្អូនគ្រាន់តែសំឡេងស្គរសំឡេងភ្លេងពិនពៀតនេះបងប្អូនអូញ័របេះដូងហើយបងប្អូនសូមសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនដល់គ្នាសុខសប្បាយដល់គ្នាបងប្អូនដល់គ្នា។
เออ นี่นครวัดไม่ใช่เหรอ
ใช่เพ่
แล้วเขาพูดว่าอะไรวะ
ถามไอ้จ๊าดมาสิเพ่
แล้วกูจ้างมึงมาเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยจ๊าดเขาว่าอะไรวะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดอังกอร์นะโดยเหตุการณ์ที่ฟ้าผ่าคนตุยไปนั้นมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวไม่กล้ามาเที่ยวนครวัดโดยทางเจ้าหน้าที่นครวัดของเรานั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและก็ทำการแก้ปัญหาแล้วนะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งหลายที่จะมีแผนมาเที่ยวที่นครวัดนั้นก็เดินทางมาเที่ยวได้เลยเพราะทางเจ้าหน้าที่นครวัดของเรานั้นได้ทำการแก้ไขแล้วนะ
เฮ้ยคอยโล่งอกหน่อยคราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวฝนกลัวฟ้าละทางนครวัดเขาคงจะติดเสาล่อฟ้าแล้วแหละ
ยังไม่ได้ติดอะนะไม่รู้ว่าติดยังไง
อ้าว แล้วพวกคุณมึงเราเจ้าหน้าที่นครวัดแก้ปัญหาฟ้าผ่ายังไงวะ
ทางเจ้าหน้าที่นครวัดได้ทำการแก้ปัญหาฟ้าผ่าด้วยการ ทำพิธีการไหว้บวงสรวงต่อพระวิษณุนะที่จริงคือพระอะไรก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าพระวิษณุเราก็เรียกตามเขมรไป แล้วก็ทำพิธีขอขมาราโทษถ้าเราเจ้าหน้าที่ทำอะไรผิดพลาดไปนะแล้วก็อ้อนวอนต่อพระวิษณุกรรมว่าขอให้ท่านนั้นดูแลปกครองนครวัดสืบต่อไปนั่นเอง เพียงแค่นี้ก็ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นมั่นใจว่าฟ้าจะไม่ผ่าที่นครวัดอีกต่อไปแล้วนะ
ฮะได้เหรอวะ
โดยพวกเขานั้นคิดว่าเราต้องแก้ที่ต้นเหตุคืออะไรและเขาก็คิดว่าสายฟ้าที่ผ่าลงมานั้นนั่นก็คือพลังของพระวิษณุ
อ้าวแต่เทพเจ้าธอร์ก็มีสายฟ้าเหมือนกันนะ
มันคนละเรื่องเพ่
อ๋อเหรอโทษโทษ
ทำให้ต้องทำพิธีการกราบขอขมาราโทษแล้วก็ทำพิธีเหมือนขึ้นนครวัดใหม่ไปในตัวด้วยนะเพียงเท่านี้สืบไปในวันข้างหน้าฟ้าก็จะไม่ผ่าที่นครวัดของเราอีกแล้วนะมิงพระสุดๆไปเลยอ่ะ
อ๋อสาเหตุที่ฟ้าผ่าเพราะว่าพระวิษณุกอดว่างั้น
ใช่เพ่
แล้วถ้าทำพิธีขอขมาราโทษแล้วฟ้าจะไม่ผ่าที่นครวัดอีกว่างั้น
ใช่เพ่
แล้วทำไมพวกคุณมึงลองไม่แก้ปัญหาโดยการติดเสาล่อฟ้าวะทำทุกที่ทุกจุดเลยถ้าฟ้าผ่าลงมาจะได้ผ่าที่เสาแค่นี้ก็จบละ
ถ้าเขาคิดได้เขามีความรู้ความสามารถสักขนาดนั้นนี่เขาจะเกิดมาเป็นคนเขมรเลยเพ่ นี่คือการค้นพบอันยิ่งใหญ่กับวงการคนบ้าคนปยอเขมรอีกครั้ง
ฮะ เออเรื่องอะไรอีกวะนะ
เมื่อเราคนเขมรได้สำรวจที่นครวัดแล้วและพวกเขานั้นก็ได้ค้นพบว่าพระชัยวรมันของพวกเขานั้นได้ทรงรู้ระบบสุริยะจักรวาลก่อนพวกนักดาราศาสตร์มาเป็นพันๆปีก่อนนู่นแล้วนะแล้วหลักฐานจารึกนั้นก็อยู่ที่กำแพงนครวัดนั่นเอง
ពីទេពនគរទាំងប្រាំបួនរបស់ព្រះអាទិត្យនៅកែងជ្រុងខាងជើងផ្នែកខាងលិចនៃអង្គរវត្តជាន់ទីមួយ។
แฮ่มาอีกแล้ว ตึงตึงตึงโดไรคแมมอนเสนอตอนกำแพงมหัศจรรย์มีบันทึกทุกอย่างในจักรวาล
โดยที่คนนี้นั้นจะพาไปชมภาพแกะสลักนครวัดที่อ้างว่ามันเป็นบันทึกของพระชัยวรมันที่ได้แกะสลักบนกำแพงนครวัดเอาไว้หน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันครับ
Solar System មានទេពនិករប្រាំបួនអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលនេះទៅនេះទេពនិករប្រាំបួនព្រះសូរិយាបានគង់
แล้วนี่ก็คือหลักฐานการแกะสลักของระบบสุริยะจักรวาลของผู้ค้นพบคนแรกนั่นก็คือพระชัยวรมันนั่นเอง
เออตรงไหนพระอาทิตย์ตรงไหนโลกตรงไหนดาวเสาร์ตรงไหนดาวเนปจูนพลูโตวะ
พี่เหมียวจะเห็นได้ยังไงเพ่พี่เหมียวยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์ท่องอวกาศเขมรเลยนี่พี่เหมียวก็มองไม่เห็นหรอกเพ่
เอากูงงหนักกว่าเดิมอีก อะไรคืออุปกรณ์ท่องอวกาศเขมรวะ
เก้าสาม เค เพ่ โดยชายคนนี้ก็ได้อ้างว่าคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นก็คือพระอาทิตย์และพวกที่นั่งข้างล่างพนมมืออยู่นั้นก็คือดาวเคราะห์ต่าง
ๆฮะมันต้องจินตนาการเบอร์ไหนวะเนี่ย
ๆ เก้าสาม เค สูตรเบอร์สี่เพ่ แล้วเขานั้นก็ยังบอกอีกว่านี่คือการเรียงตัวของดาวเคราะห์ในจักรวาลของเรานั่นเอง
មុងព័ទ្ធជុំវិញហ្នឹងហើយមានស្វេតឆត្រច្រើនហើយនឹងទេពនគរទាំងប្រាំបួនអង្គហ្នឹង
โดยเขานั้นยังบอกอีกว่านี่คือการค้นพบสุดยิ่งใหญ่ของประเทศเขมรเราแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจว่าเหล่ากษัตริย์เขมรโบราณของเรานั้นล่วงรู้ความลับจักรวาลเรื่องนี้ได้อย่างไร
มึงรอดละ และอีกอย่างหนึ่งพระชัยวรมันเขาเป็นกษัตริย์ของพวกมึงตอนไหนวะ พูดแบบนี้กษัตริย์แตงว่านของพวกคุณมึงก็น้อยใจแยะเบ้อเบ้อ
โดยพวกเขานั้นยังบอกอีกว่าการแกะสลักภาพนี้มันเป็นภาพปริศนาที่อยู่ในนครวัดมานานแสนนานคนอื่นผ่านไปผ่านมาเขาก็คิดแค่ว่านี่คือภาพแกะสลักภาพหนึ่งเท่านั้นแต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่แกะสลักอยู่นี่คือการเรียงตัวของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาลของเราชัดๆโดยที่เขานั้นอ้างว่าผู้ที่นั่งอยู่จุดสูงสุดนั้นก็คือตัวแทนของพระอาทิตย์ส่วนภาพแกะสลักบุคคลที่นั่งไหว้อยู่ตรงนั้นก็คือตัวแทนของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะจักรวาลที่เรียงตัวกันอยู่ภายใต้พระอาทิตย์นั่นเอง แล้วคนที่ตีความค้นพบภาพแกะสลักฝาผนังที่นครวัดนี้ก็แปลกใจว่าในสมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในสมัยที่เรามนุษย์นั้นยังไม่รู้จักดาวเคราะห์ในจักรวาลในสมัยที่มนุษย์นั้นยังไม่รู้ว่าว่าจะก่อเกิดเป็นจักรวาลของเราได้นั้นได้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างต่อหลายอย่างด้วยกันว่าจะเป็นจักรวาลของเราในวันนี้ความแปลกใจของเขานั้นก็คือพระชัยวรมันของเขานั้นล่วงรู้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรเขารู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือพระอาทิตย์อะไรคือโลกอะไรคือดาวศุกร์ดาวเสาร์อะไรคือดาวพลูโตเนปจูนอะไรคือดาวพฤหัสพระชัยวรมันของเรานั้นล่วงรู้ได้อย่างไรนั่นคือเหตุผลที่แสดงว่าพระชัยวรมันนั้นก็คือสุดยอดอัจฉริยะในยุคนั้นนั่นเอง และความยิ่งใหญ่ของท่านนั้นก็คือท่านได้แกะสลักที่นครวัดโดยเป็นรูปแกะสลักที่เป็นปริศนาเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานการค้นพบของท่านแล้วมันคือสิ่งที่จะสื่อสารกับลูกหลานเขมรของเราปัจจุบันว่าในอดีตกาลนั้นท่านได้ค้นพบสิ่งอะไรมากมายเราประกาศให้พวกเราลูกหลานได้รู้ว่าท่านนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ប្រាំបួនដែលព័ទ្ធជុំវិញព្រះអាទិត្យដែលគេហៅថា Solar System Pluto យើងទើបតែរកឃើញនៅឆ្នាំមួយពាន់ប្រាំបួនរយសាមសិបយើងមិន
เฮ้ยกูระเหนื่อยใจกับคนชนชาตินี้ซะจริงๆ กูไม่ได้แปลกใจเลยนะว่าพระชัยวรมันเขาจะรู้เรื่องจักรวาลได้ยังไง
แล้วพี่เหมียวแปลกใจอะไรเพ่
สิ่งที่กูแปลกใจคือคนเขมรคนไหนมันเป็นคนค้นพบว่าว่าสิ่งที่อยู่ในกำแพงเนี่ยมันคือระบบสุริยะจักรวาล
ทำไมเลยเพ่
อ่ะมึงดูสภาพรูปแกะสลักที่นครวัดอ่ะไอ้สองถ้าเป็นมึงมึงเห็นอะไรในภาพนี้
เห็นหินเพ่
เฮ้ยกูหมายถึงว่ามึงเห็นรูปแกะสลักอะไร
อ๋อน่าจะเป็นคนไหว้อะไรบางอย่างนี่
เออใช่ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปก็จะมองอะไรแบบนั้นละมั้ง อ่ะแล้วมึงดูอีกรอบหนึ่งมึงคิดว่ามันจะเป็นรูปดวงอาทิตย์ระบบสุริยะจักรวาลดาวเคราะห์บ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ มึงคิดว่ามันจะเป็นรูปแบบนั้นได้ไงวะ
สองก็บอกพี่เหมียวไปแล้วนี่
บอกว่า
พี่เหมียวต้องใช้อุปกรณ์ท่องอวกาศก่อนนี่
อะไรของมึงวะ
เก้าสาม เค ไงเพ่ ถ้าพี่เหมียวไม่ใช้อุปกรณ์ท่องอวกาศเขมรพี่เหมียวก็จะไม่มีวันได้เห็นดาวเคราะห์ที่กำแพงนครวัดหรอกเพ่ บ้าบอนี่ ต่อมาเขาก็บอกประมาณว่าสิ่งที่ค้นพบของพระชัยบรมันนั้นที่สลักที่กำแพงนครวัดไม่ใช่เรื่องที่อยู่นอกโลกสิ่งเดียวเท่านั้นแต่ยังมีปริศนาที่ทางพระชัยวรมันได้ค้นพบและก็บันทึกที่กำแพงนครวัดมีอยู่อีกมากมายอาทิเช่น กล้องส่องดวงดาวที่ในสมัยนั้นพระชัยวรมันทรงประดิษฐ์สร้างเอาไว้แล้วสิ่งที่บ้าบอคอแตกนั้นก็คือเขาอ้างว่า มันคือต้นแบบกล้องส่องทางไกลสมัยโบราณนั่นเองหลังจากที่พวกฝรั่งนั้นได้มาสำรวจที่นครวัดอะนะ
เฮ้กูระยอมสมองความจินตนาการของคนประเทศนี้จริงๆ
เอ้าเขามีสมองด้วยเหรอเพ่
ส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวนครวัดตอนนี้ก็ไปได้เด้อฝนไม่ตกพายุไม่เข้าฟ้าไม่ผ่าแน่นอนเพราะทางเจ้าหน้าที่เขมรได้เคลียร์กับพระวิษณุเรียบร้อยแล้ว
เอาพี่เหมียวเพ่แล้วเขาไม่ติดสายล่อฟ้าเหรอเพ่
เฮ้สายล่อฟ้ามันปลายเหตุต้นเหตุฟ้าผ่ามันเกิดจากพระวิษณุนู้นจ่ายจบเคลียร์จบก็เป็นพอคนเขมรเขาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุตามแบบเขมรโบราณเมียงพระสุดๆไปเลย ท่านใดที่หลงเข้ามาดูคลิปของเรากรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปมากรูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ เมียงพระ